ข้อได้เปรียบเสียเปรียบของแบรนด์ไทยอย่าง Index ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง IKEA มีอะไรบ้างคะ
ถ้าให้มองนี่ก็คือเราเองเนี่ยอยู่ในเมืองไทยมานานนะคะ เราสร้างแบรนด์มาเป็น สิบ ปีละ
ค่ะ
ถามว่าถามใครเนี่ยแทบจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละกัน รู้จักหมดว่า Index คือใครทำอะไรนะคะ อยู่ที่ไหน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็คือจุดที่ได้เปรียบของเรา ในขณะที่เขาเป็นแบรนด์ใหม่ก็คงต้องใช้เวลาสร้างแบรนด์ สักพักหนึ่งพอสมควรนะคะ กว่าคนจะรู้ว่า IKEA คืออะไร ต้องมาประกอบเองที่บ้านเป็นยังไง ซื้อของต้องทำวิธีการไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จุดได้เปรียบอีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นสาขาเราที่ค่อนข้างที่จะมีครอบคลุมทั่วประเทศแล้วก็คือความสะดวกสบายของลูกค้า เพราะว่าบ้านเราก็รถติดเยอะ ลูกค้าก็ความสะดวกนี่เป็นเรื่องสำคัญ ต้องไปอยู่ใกล้ๆเขาให้เขาช็อปได้ใกล้ๆค่ะ
Do you find any challenges investing in Thailand?
Yeah, there are of course a lot of challenges investing in any new market. Uh, you have the Foreign Business Act, and we are a foreign uh, legal entity here in the country. That of course uh, means certain things. Um, also, the, the concept of IKEA is to purchase products where they produce them at the best uh, quality to cost price, which means that we will sell a lot of Thai products, but we will also import a lot of products. And if you then compare Singapore, who has no uh, import duties whatsoever, uh, free trade, and Thailand does not have a free trade, which means that we have quite extensive import costs on certain products. And that is, of course, something that in the end adds up on the price tag on the, on the product uh, somehow, so it makes our product more expensive here. And this is not unique. I mean, we have the situa- same situation in Malaysia, and uh, we have in seven, eight years time there really built up a strong base. Uh, so we are very confident that we will be able to do that here also. Plus the fact that actually the society is changing and Thailand is also adapting more to W T O uh, treaties and becomes more uh, an open global player as well with when it comes to import and export.
ทางด้านของ IKEA เนี่ยเขาก็บอกกันนะคะบอกว่าเขาเองเนี่ยอาจจะต้องมีภาษีนำเข้าสินค้าของเขา
อืม
อยู่พอสมควร เขาบอกว่าตรงนี้แหละที่แบรนด์ไทยเองเนี่ยอาจจะได้เปรียบเขามากกว่า
อืม
มองยังไงคะ
ก็มองว่าตรงนั้นจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะเยอะมากนะคะในแง่ของภาษี เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนำเข้าจากจีนเนี่ยภาษีก็แทบจะเป็นศูนย์ละ หรือว่า ถ้ามีก็นิดหน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายเหมือนเมื่อก่อนที่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ถ้ามองแล้วในแง่ความได้เปรียบเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่
ผมมองว่าระยะสั้นมันก็อาจจะมีบ้าง แต่อย่าลืมว่าระยะยาวใช่ไหมครับ ประเทศไทยเองก็มีเรื่องเกี่ยวกับไอ้ไอ้การที่จะเป็น free trade อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
การค้าเสรีอยู่แล้ว หรือแม้แต่ว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็จะตลาด เอ อี ซี ถูกไหมฮะในอาเซียนทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาพวกนี้มันมันคงไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันกันมาก
เมื่ออิเกีย แบรนด์ยักษ์ใหญ่ระดับโลก เข้ามาในตลาดเฟอร์นิเจอร์ไทย ผู้ประกอบการหลักๆของไทย อย่าง Index เอส บี และ Modern Form ต่างพร้อมใจทุ่มงบการตลาดอย่างเต็มที่ รายละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท Index มีการปรับตัวหรือว่าจะรับมือกับการมาของ IKEA ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเราเองก็ทำหลายอย่าง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปรับในแง่ของสินค้าเองก็ดีนะคะ ปรับในเรื่องของประเภทสินค้าทั้งความแนวกว้าง ทั้งแนวลึกให้มันมากยิ่งขึ้นนะคะ ปรับปรุงในเรื่องของ service จริงๆแล้วมีหลายๆอย่างที่ทำเพียงแต่ว่าอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้มากนักนะคะ ณ ตอนนี้
ค่ะ แบรนด์ของไทยหรือว่าร้านของไทยเนี่ยที่เราเห็นเห็นกันนะคะต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
ครับ คือแบรนด์ของบ้านเราเนี่ยนะฮะในปัจจุบันนี้มันก็มีอยู่ไม่มาก
ค่ะ
แล้วก็ทำตลาดได้ในระดับหนึ่งถามว่าแข่งขันเขาก็อาจจะบอกว่าเขาแข่งขัน แต่ว่าอาจจะไม่มากนัก แต่ถ้า IKEA มาเขาคงต้องปรับตัวค่อนข้างมากนะครับที่ปรับตัวค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
IKEA มี image ที่ดีในในในสายตาของของของผู้ผู้บริโภคนะครับระดับหนึ่งระดับหนึ่งสองแน่นอนเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ค้าระดับชาตินะฮะระดับโลก
ค่ะ ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะ sourcing นะครับราคาสินค้าเข้ามาขายในราคาที่ไม่สูงมากนะฮะทำให้เราเองซึ่งเราผลิตในบ้านเราอย่างเดียว เราก็ต้องแข่งขันกับเขาค่อนข้างมาก เรื่องคุณภาพเรื่องราคานะครับให้มันสมเหตุสมผลและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องพยายามสร้างดีไซน์ของตัวเองถูกไหมฮะเป็น collection เช่น collection ของ Index collection ของ เอส บี ที่จะเกิดขึ้นทุกๆ season ให้เหมือนกับให้เหมือนกับอิเกียซึ่งเป็นบริษัทระดับโลกเหมือนกันที่เขามี collection ของเขาตลอดเวลาเพื่อให้ผู้บริโภคใช่ไหมฮะจะสามารถที่จะเลือกซื้อได้แล้วก็มองเห็นว่าเอ๊ะมันมีจุดต่างแต่ละคนตรงไหนครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ร้านที่เป็นร้านแบรนด์แบบแบรนด์ไทยแบบ Index เอส บี เป็นร้านทั่วๆไปอย่างนี้ล่ะคะต้องปรับตัวยังไงคะ
คือร้านค้าทั่วๆไปก็ก็คงต้องมีการปรับตัวบ้างนะครับซึ่งมันไม่ได้โดยตรงแต่เขาเองคือเนื่องจากว่าทุกวันนี้เนี่ยร้านที่แบบว่าทำแล้วแบบเอ่อไม่ปรับตัวเลยเหมือนเคยทำมา
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ปียังไงก็ทำอย่างนั้นอันนี้คงอยู่ยากไม่ใช่เป็นเพราะว่า IKEA นะเป็นแต่เป็นเพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยแล้วก็ทางทางประเทศไทยเองเนี่ยจะต้องมารับเรื่องของ เอ อี ซี ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นชาวต่างประเทศหรือสินค้าจากต่างประเทศที่จะไหลเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมันต้องเข้ามาหลากหลายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปรับตัว
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับเช่นการปรับตัวเรื่อง ต้นลดต้นทุนการผลิตหรืออะไรพวกนี้นะฮะไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ได้
ปลายปีนี้เราจะได้รู้กันนะคะว่ากลยุทธ์การขายรวมทั้งการออกแบบเฟอร์นิเจอร์สไตล์อิเกียจะถูกใจลูกค้าคนไทยมากน้อยขนาดไหน แล้วจะได้ดูด้วยว่าแบรนด์ไทยเองจะมีการปรับตัวมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือหวังว่าคนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชนผู้บริโภคนั่นเองค่ะ กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับมองเรามองโลก วันนี้สวัสดีค่ะ